Honda Jazz ปี 2017 ตัวท็อปคันนี้ ตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบ Full LED ด้านล่างนะคะเขาก็มีไฟตัดหมอกมาให้ แม็กเป็นแม็กอลลอยสี two-tone สวยมาก ๆ เลย ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัว เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บของของเขากันนะคะ ว่าใส่ของได้เยอะไหม นี่นะคะ ตัวนี้คือช่องเก็บของของเขานะคะ ก็กว้างระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็สามารถใส่ของได้เยอะเลย ด้านล่างนะคะ นี่เปิดขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องไว้ใส่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินปะลมยางฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเก็บในช่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดไว้ปุ๊บแบบนี้นะ ก็เก็บของได้พอสมควรนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะแล้วเขาก็ติดฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนก็เป็นตัวเสารับสัญญาณ ภายในของเขากว้างขวางมากๆนะเบาะเป็นเบาะหุ้มผ้านะคะ แล้วก็เดินด้ายสีแดงนี่สวยลงตัวมากๆพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าจอเป็น touch screen ด้านล่างก็เป็นโหมดปรับแอร์ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถัดมาเป็นมือเบรก ที่พักแขนเป็นหุ้มผ้านะลายเดียวกันกับเบาะเลย คันนี้เอาไปเลยนะคะ 468,000 นี่ ได้น้องไปขี่เลยตัวท็อปด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถแอดบ้านเขียวเรามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูตัวน้องได้ที่เต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ